สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พาเพื่อนๆมา เดินตลาดผลไม้กันนะคะเพื่อนๆ ตลาดผลไม้เก่าแก่ที่สุดในฝั่งเกาลูนนะคะ ซึ่งอยู่ ทาง Yau Ma Tei นะคะเพื่อนๆนะ
你買70蚊，70俾你。
มีทุเรียน เกวี่เพื่อนๆ ทุเรียน มีแอปเปิ้ล ตรงนี้ผลไม้โดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะคะ ตรงนี้กะหมอนทองหมอนทองเพื่อนๆของไทยเรานะ มังคุด กีวีเยอะมากช่วงนี้กีวีเยอะเพื่อนๆ ชมพู่ชมพู่ลูกใหญ่เพื่อนๆ
我咧每日瞓醒覺咧，中午覺咧就開住個電視一路食一路睇。
อันนี้ลูกพับเพื่อนๆพับ
佢都係同我一樣，不停開個電視睇，睇到自己乜都唔諗。
มะม่วง อันนี้มะนาวเพื่อนเพื่อน
呢隻係阿士香，呢隻就香水，呢個小青檸，呢隻唔使講啦，新奇士。
มะนาวมะนาวลูกเล็ก ขายเป็นถุงนะคะ
就係呢隻啦，黃色，香味越出。
องุ่น
因為綠色咧，佢仲未甜，係啦，所以個香味。
ตรงนี้เป็นตลาดผลไม้โดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆถูกและเป็นตลาดเก่าแก่ที่สุดในฝั่งเกา ลูนนะคะเพื่อนๆผลไม้ ตอนนี้ข้างในมันปิดนะคะเพื่อนๆตลาดข้างในต้องเดินไปข้างในก็เป็น ศูนย์ส่งเลยนะคะเพื่อนๆผลไม้ นี่ ลิ้นจี่ มังคุดเพื่อนๆ มะม่วง นี่ลูกพลับนะคะ กล้วยหอมแตงโม ทุเรียนก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนเยอะมาก
嚟啦嚟啦，食咩有咩啊？埋嚟啦喂，我哋買個掛翻食下50蚊喎。50蚊蜜瓜嚟啦，
แคนตาลูป
蜜瓜50蚊一個嚟啦喂，嚟啦喂。
นี่มะม่วงลูกใหญ่ๆมังคุดนะคะเพื่อนๆ มังคุด ลูกพลับ ทุเรียนนี่ มาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มาจากเมืองไทยนะคะ นี่ยกลูกขายเลยนะคะเพื่อนๆ นะ ลูกละ130นะคะ หมอนทองหมอนทอง เนี่ย ลูกละ130นะคะเพื่อนๆ ที่แกะแล้วก็มีนะคะ นี่ ถูกมากปีนี้ทุเรียนถูกมากเพื่อนๆ หอม มันปอกอยู่โน่น ลิ้นจี่ 25อะโวคาโดลูกอ้วนใหญ่มากเพื่อนๆ แตงโมมะพร้าวอ่อน มังคุด ริมถนนนี่ทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนขายเยอะ อันนี้ก็เป็นกิโลนะคะ ขายเป็นกิโลเพื่อนๆ ทุเรียนเยอะมาก <coughs> ปีนี้ทุเรียนถูกเพื่อนๆ ปีนี้ทุเรียนถูกนะคะ เนี่ยลิ้นจี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ เนื้อมากเนื้อน้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นถนน ไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะเพื่อนๆนะ สับปะรด สับปะรดที่นี้แพงนะคะเพื่อนๆสับปะรดขนาดลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เล็กนิดเดียว ลูกละ40เหรียญ สับปะรดที่นี่แพงยอมรับว่าแพงสองนี่สองลูก50นะคะเพื่อนๆ สองลูก50 Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ